ไอ้
โอ้มันขู่คนละ
อืมแกมันเนาะ ลงมาปะ ลงมาแกไร
ไล่เสือไหม
เสียข้างหน้านี่ มันสั่งไม่เลย
ให้รุ่นตามมันเด้อคนนะ
หากินเสี้ยน
เออบอกกระลัดแท่งตีน เออเออเออ
เขาบ่ต้องเขาบ่ต้องเอาหน่วยกันเอาแต่ในมัน เอาแต่ในล้วนๆเลยครับ หมองมันนะครับเนาะ ใหญ่มาก
แต่บอกอันนี้ไงเบียบเลย เออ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 
คอนเทนต์เลยนะครับ เดี๋ยวลงมาเถอะ
น้ำกระแหลมเหลี่ยม
หยิบบ่ได้เลยคอนเทนต์ ไม่ได้น้ำเขารัดแทนดิ ไม่มี
ได้แล้วนี่
นี่แม่นเบิดเพีย นี่น้ำนี่แม่นเบิดเอ้า
ให้ผมขึ้นสั้นต้นได้ปะ
เบิดเบิดแล้ว เดียว
บีบี <coughs> โอ้ขวมมึงเด้อ
อืม โอ้ยโลได้นี่หลายคนนี่ หลายนี่ เต็มนี่แล้วบ่พอเลยใส่
โอ้ มัน เออมันโตนกล้อง เออกินยากกินซ่าเด้อวะ เก็บก็ยากกินก็ยากเนาะ
ยำยำคือแถบไปติ
เมียน
โอ้ย ขึ้นแหลมตัวเนาะ โอ้ย
รุ่นพี่จุ๊บ
แมนอยู่ในน้ำแมนเบิดเลย
ผมหาหมองลงกันเด้อ
อืม เดี๋ยวไปจักโลนึงบัดนี้
เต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 
มันหน่อย
โอ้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 
ไปเขตใต้แต่พี่มนุษย์ท้ายต้องไปกิน เฮ้ย
โอ้ลงทุนเนี่ยวะมันก็ประจม
มันเป็นดินทรายนะดินที่เขาปลูกผักเห็นไหม ทรายดิน มันกี่ตม อ่ะ อ่ะดีไง